โอ้โห ออยเมียบีมกวีโชว์ช็อตแซบผิวขาวผ่องทำหัวหินไฟลุก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีกับออยอติพร ซึ่งตอนนี้มีลูกชายฝาแฝดอย่างน้องพีน้องทีมาเติมเต็มความรักให้สมบูรณ์แล้ว โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาออยและบีมได้ยกครอบครัวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลหัวหิน หลังจากที่คลายล็อกดาวน์บอกได้ว่าทริปนี้แฮปปี้มาก แถมแม่ออยยังโชว์ภาพนุ่งชุดว่ายน้ำแซ่บๆเบาๆสีชมพู โดยภาพนี้ถ่ายคู่กับพ่อบีม พร้อมระบุแคปชั่นว่า ปิดทริปหัวหินแต่เพียงเท่านี้หลังจากที่ภาพนี้ปล่อยออกไปแล้วนั้น มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น แม่ออยสวยมากค่ะ น่ารักไม่ไหวค่ะ มุ้ยอิจฉาหุ่นแม่ออย ความจริงพี่บีมต้องถอดเสื้อนะคะ จะเข้ากันอีอีที่สุดคุณแม่ลูกสอง คนที่สามต้องมาหรอกแม่ หมามีน่ารัก ขอขอบคุณเครดิตแหล่งข้อมูลออยอติพร ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ